กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่อง Dark Souls สาม The Ringed City episode ที่ หก นะครับ ซึ่งผมบอกคุณผู้ชมได้เลยครับว่า episode นี้เป็น episode ที่สำคัญมากๆครับ แล้วก็มันอาจจะคลายปมทั้งหมดในอดีตเลยด้วยก็ได้ ซึ่งสิ่งที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังใน episode นี้จะอยู่ใน quest line ของ Lab นะครับผู้เป็น เอ็น พี ซี ในชุดเกราะอัศวิน ที่เราจะได้เจอตั้งแต่ Drake Keep นั่นเองนะครับ Lab นั้นเป็นตัวละครตัวที่ สอง ที่เราได้เจอต่อจาก Stone Hump Hag นะครับ ซึ่งการพูดคุยกันในตอนแรกนั้นแลบได้บอกกับเราชัดเจนนะครับว่าเขาเป็น Hollow แล้วก็ผลพวงของการเป็น Hollow นอกจากร่างกายที่คล้ายกับซอมบี้แล้วนั่นก็คือ ความทรงจำที่ค่อยๆเลือนหายไป ซึ่งในวิดีโอ Opening Cinematic ในภาค สอง นะครับก็ได้พูดเรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เอาล่ะทีนี้สิ่งที่แลบลืมเลือนไปก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าก่อนหน้านี้เขามีบทบาทหน้าที่อะไรด้วยทว่าสิ่งที่เขานั้นรู้นะครับน่าสนใจมากนั่นก็คือ เขารู้เรื่อง Ringed City ว่ามันอยู่ถัดไปจาก Drake Keep ครับรู้ว่า Pygmy คือผู้ที่ครอบครอง Dark Souls ตั้งแต่ไฟแห่งการเริ่มต้นได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ แล้วก็ยังรู้อีกว่าเมืองเมืองนี้เป็นสถานที่อยู่ของพวกเขาด้วย และที่สำคัญก็คือเขากำลังตามหาสถานที่หนึ่งใน Ringed City โดยเขาเรียกที่นั่นว่า Purging Monument เอาเลยครับ เราจะแยกจากแลบตรงนี้นะครับ ซึ่งหลังจากผ่าน Demon Prince แล้วเราได้เดินทางไปยัง Ringed City สำเร็จ เราจะได้เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งภายใน Ringed City ครับ ซึ่งมันทำให้เราได้รู้ข้อมูลบางอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Purging Monument จากคำพูดนะครับของแลบว่า I am off in search of the Purging Monument. Once I find it, everything will come back to me. Who I was, what I live for, what my name was. ซึ่งแปลตามตัวก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ไปถึง Purging Monument เมื่อนั้นทุกๆ สิ่งจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง ทั้งการที่เขาเป็นใคร เขามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร แล้วก็ชื่อที่แท้จริงของเขาครับ ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันกับเราได้อย่างหนึ่งนะครับว่าคำสาป Hollow ที่เราเชื่อกันมาตลอดทั้ง สาม ภาคว่า ผลของ Dark Souls ที่ได้ให้กำเนิด Dark Sign เพื่อตีตรามนุษย์ทุกคนนั้น แล้วก่อเกิดวัฏจักร Undead และ Hollow ขึ้นมาในภาคที่ หนึ่ง มันมีหนทางล้างคำสาปนี้อยู่ ซึ่งมันก็คืออนุสาวรีย์แห่งการชำระล้างหรือว่า Purging Monument นั่นเองทว่าการไปยัง Purging Monument นั้นมีเงื่อนไขว่า Ancient One จะต้องแสดงความเป็น Humanity ซะก่อน โดยวิธีการก็คือให้เราลงไปที่หนองน้ำแล้วก็ใช้ไอเทม Young White Branch ครับ เพื่อทำการเปลี่ยนร่างให้เป็น Humanity แล้วก็กลับมาที่หน้ากำแพงทางเข้าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะมีบันไดลงมาครับ เปิดทางให้เราไปยัง Purging Monument นั่นเอง ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับว่า Dark Souls สาม ตลอดการเล่นตั้งแต่ต้นจนจบ ดี แอล ซี นะครับ จะไม่มีการพูดถึง Humanity เลย ซึ่งมันใช้ระบบ Ember เข้ามาแทนที่ ซึ่งผมได้อธิบายเหตุผลไว้แล้วทั้งหมดนะครับในวิดีโอตอนสุดท้ายของ Dark Souls สาม ชื่อตอนว่า The Last Flame นั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมฟังตอนนี้ไม่เข้าใจให้ลองย้อนกลับไปดูใน episode นั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใน description ด้วยครับ เอาเลยครับ ผมอยากให้เราย้อนกลับไปดูคำอธิบาย Humanity ในภาคแรกกันก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับ ซึ่งคำอธิบายนั้นได้บรรยายเอาไว้ว่า Rare tiny black sprite found on corpse. This black sprite is called humanity, but a little know about its true nature. If the soul is the source of all life, then what distinguishes the humanity we hold within ourselves? แปลตามตัวก็คือวิญญาณดวงเล็กๆสีดำที่หายากมากๆ ซึ่งถูกพบบนศพมากมาย ดวงวิญญาณสีดำเหล่านี้เรียกว่า humanity ทว่าเรารู้น้อยมากเกี่ยวกับธรรมชาติของมัน คำถามก็คือถ้าวิญญาณหรือว่า soul นั้นเป็นแหล่งพลังงานของทุกชีวิต แล้วเราจะจำแนก humanity ที่อยู่ภายในร่างกายของเราได้เช่นไร เอาละน่าสนใจใช่ไหมครับ ผมติดตรงนี้ไว้ก่อนนะ ไอเทมที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ชมต่อไปนั่นก็คือ Dark Sign ซึ่งภาคแรกกับภาค สาม นั้นมีคำอธิบายต่างกันนิดหน่อยครับ ซึ่งภาคแรกนั้นคำอธิบายบอกว่า Dark Sign นั้นเป็นเครื่องหมายของ Undead ผู้ถูกสาป ตราสัญลักษณ์นี้จะประทับบนร่างผู้ที่ตายและเกิดใหม่ ทว่าวันหนึ่งพวกเขาจะสูญเสียสภาพจิตใจแล้วก็กลายเป็น Hollow ฉะนั้นความตายก็คือตัวปลดล็อก Dark Sign โดยสัญลักษณ์แห่งความมืดนี้จะนำพาผู้ที่ถูกตีตรานะครับ ให้กลับไปยังกองไฟสุดท้ายโดยแลกกับ Humanity และ Soul ทั้งหมด ส่วน Dark Sign ใน Dark Souls สาม จะมีคำอธิบายแตกต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ต้องแลกเพื่อกลับไปยังกองไฟนั้นไม่ได้พูดถึง Humanity อีกต่อไปครับ แต่ว่าอ้างถึงเฉพาะ Soul อย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Hollow ว่านอกจากการที่พวกเขาจะสูญเสียสภาพจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณไปแล้ว พวกเขายังถูกผลักดันให้ไปจากดินแดนมาตุภูมิอีกด้วย เอาเลยครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าใน Dark Souls สาม ยังมี Key Item อีกชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ Dark Sigil ที่ผมเชื่อว่ามันน่าจะโยงกันหมดกับไอเทมก่อนหน้านี้ โดย Dark Sigil นั้นมีคำอธิบายบอกว่าช่องว่างสีดำบนร่างกายที่มีลักษณะเหมือนกับการตีตราบน Undead The darkness of humanity seeps from this bottomless pitch black hole. The gap filled by the accumulation of the curse ประโยคนี้นะครับแปลว่าความมืดของ humanity นั้นแทรกซึมออกมาจากหลุมแห่งความมืดที่สุดหยั่งถึง อีกทั้งช่องว่างเหล่านั้นเต็มไปด้วยคำสาป และในย่อหน้าสุดท้ายนะครับบอกว่า Dark Sigil นั้นไม่มีทางรักษาได้ เว้นแต่ตำนานเล่าขานกันว่า Firekeeper คนหนึ่งเป็นผู้ที่ย้อนกลับมาจาก The Abyss ได้นำพาหนทางรักษาอันยิ่งใหญ่กลับมาเพื่อผู้ที่ต้องแบกรับคำสาปนี้ เอาเลยครับ ถ้าคุณผู้ชมไล่เรียงไทม์ไลน์ดีๆนะครับ ตามไอเทมที่ผมได้บอกเล่าไป ในยุคแรกที่เต็มไปด้วย Humanity ที่พบบนศพมนุษย์ที่ตายไป มนุษย์คนนั้นจะสูญเสีย Humanity และ Soul ถูกต้องไหมครับ ซึ่งการกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็คือ Undead เหล่านั้นจะต้องช่วงชิง Humanity กลับมาแล้วก็บูชากับกองไฟทว่า Humanity เป็น Rare Item จากคำอธิบายในภาคแรกถูกไหมครับ ฉะนั้นก็แปลว่า Humanity ไม่ได้drop จากทุกคนครับ ความพิเศษบางอย่างเท่านั้นที่จะทำให้คนเหล่านั้นปลดปล่อย Humanity ออกมาเมื่อตายลง คำถามก็คือความพิเศษอะไรกันแน่ อะไรที่ทำให้มนุษย์สองคนแตกต่างกัน เอาล่ะผมไม่กล้าฟันธงนะครับ แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้ข้อหนึ่งจาก The Ringed City ก็คือ Pygmy และก็คุณสมบัติของพวกเขาครับ ฉะนั้นผมจึงขอตั้งสมมติฐานโดยอ้างอิงจากข้อมูลนี้นะครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่ตายแล้วจะ drop humanity คนคนนั้นจะต้องมีเชื้อสายมาจาก Pygmy หรือว่ามนุษย์กลุ่มแรกของโลกที่ครอบครอง Dark Soul ที่เข้มข้นพอสมควรครับ คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าทำไมผมจึงพูดแบบนี้นะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ผมยังเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกนั้นมีเชื้อสายมาจากพิกมี่ทั้งหมดครับทว่าความเข้มข้นที่ได้รับการถ่ายทอดอาจจะมากน้อยไม่เท่ากัน เอาล่ะนี่คือสมมุติฐานเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ฟันธงนะ แต่ว่าสร้างข้อสังเกตให้คุณผู้ชมไปคิดกันต่อ ซึ่งผมได้อ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับ โดยมีคุณผู้ชมให้ความคิดเห็นมาว่าพิกมี่ที่แปลว่าคนแคระนั้นอาจจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าเป็นยักษ์ตัวเล็กกว่า ซึ่งผมไม่มีข้อขัดแย้งใดๆนะครับ มันเป็นไปได้สูงเช่นกัน แล้วก็มันยังสนับสนุนในประเด็นต่างๆอีกมากมายด้วย เช่นว่าทำไมแม้ยักษ์ก็ยังเป็น Hollow ได้เป็นต้นครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในยุคของโลทริกนั้น Humanity ได้หายไปจากโลก ซึ่งเป็นผลมาจากความสมดุล ที่ผมได้อธิบายไปในวิดีโอ The Last Flame แล้วนะครับทว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาที่ผมไม่ได้อธิบายไปในวิดีโอตอนนั้นก็คือเรื่องราวของ Dark Sigil แล้วก็ Dark Sign ครับ ซึ่งทั้งสองไอเทมนั้นมีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณมาสาย Dark Side แบบสายสว่างเลยนะ และคุณเป็นผู้ที่ครอบครอง soul มากที่สุดในโลกด้วย Ancient One หรือว่า The Chosen Undead ผู้นั้นจะทำหน้าที่คืนสมดุลให้กับโลกโดยการลิงก์กับกองไฟ แล้วก็restart ทุกอย่างใหม่อีกครั้งหนึ่งทว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าคุณมาสาย Dark Sigil คุณจะเดินในเส้นทางตรงกันข้ามนั่นก็คือการกำจัด Firekeeper ยุติวัฏจักรนี้แล้วก็เข้าสู่ยุคมืดแบบเต็มตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมได้คำตอบของสาเหตุของทั้งสองเส้นทางแล้วนะว่า หาก Dark Soul คือต้นกำเนิดของ Humanity และการตายประกอบกับการสูญเสีย Humanity คือต้นกำเนิดของ Dark Side ฉะนั้นต้นกำเนิดของ Dark Sigil ก็คือ The Abyss นั่นเอง มันจะชัดเลยครับว่า The Abyss นั้นคือความมืดแบบเต็มรูปแบบ แต่ว่า Dark Side นั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่า Dark Soul นั้นมีเจตจำนงคือการรักษาสมดุลมากกว่า เอาละครับที่ร่ายกันไปยาวนานเนิ่นนานนะครับมันก็มาสู่คำถามสักทีครับว่า Purging Monument เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงนะครับคำตอบมันต้องตั้งหลักแบบนี้ครับก็คือจากข้อเท็จจริงเดิมก็คือ ถ้า Undead คนไหนนะครับไม่ต้องการเข้าสู่วังวนแห่ง Undead และ Hollow มีเงื่อนไขเดียวนั่นก็คือคุณต้องสังเวย Humanity ให้กับกองไฟทว่าปัญหาก็คือในยุคสมัยของ Lothric นั้นไม่มี Humanity อีกแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเรายังอ้างอิงเรื่องเดิมคือ Humanity คือกุญแจสำคัญในการแก้ไขสภาวะ Hollow แล้วแล้วก็ ฉะนั้นการจะเข้าถึง Purging Monument จึงจำเป็นต้องแสดงตัวตนของ Humanity ขึ้นมาก่อน โดยฟังก์ชันของอนุสาวรีย์แห่งนี้มีอยู่ สาม อย่างนะครับ คือ หนึ่ง ชำระล้างบาป สอง คือชำระล้างคำสาป ซึ่งผมเข้าใจว่ามันก็คือการแก้ไขสภาวะ Hollow นะครับ และ สาม ก็คือชุบชีวิต Judicator Argo ให้เราได้สู้กับบอสตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มันก็ไปต่อไม่ได้อีกครับว่าเหตุใด Purging Monument จึงมีความสามารถทั้ง สาม อย่างนี้เฉกเช่น Humanity เลย อันนี้ผมไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับ มีแต่การมโนล้วนๆเลย ซึ่งผมมโนไว้ สอง ทฤษฎีนะครับ คือ หนึ่ง Purging Monument นั้นมีส่วนหนึ่งที่สร้างมาจาก Dark Soul ครับ หรือว่า สอง Purging Monument นั้นสร้างจากพิกมี่ผู้ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในยุคแรกที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เพื่อให้อนุสาวรีย์แห่งนี้ทำหน้าที่ชำระล้างบาป ช่วยคืนสภาพจาก Hollow และก็ช่วยชุบชีวิต Judicator Argo ให้กลับมาปกป้ององค์หญิงฟิเลนอร์ต่อไป เอาละคำถามที่ผมจะทิ้งให้คุณผู้ชมไปคิดกันต่อนั่นก็คือ ใครเป็นคนสร้างแล้วก็เป้าหมายที่แท้จริงนั่นคืออะไรกันแน่ครับ และจะเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาระหว่างกวินและพิกมี่หรือเปล่าลองไปคิดต่อกันดูนะครับอ๋อก่อนจะจบนะครับผมลืมบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของแล็บนั้นไม่ใช่ใครครับเพราะว่าเมื่อเขาจำทุกอย่างได้ธาตุแท้ก็เผยออกมาครับและมันก็คือตัวแสบประจำซีรีส์นี้นั่นเองเอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมที่คิดเห็นหรือว่ามีทฤษฎีอะไรเจ๋งๆก็อย่าลืมแบ่งปันกันนะครับและคุณผู้ชมที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะเอาล่ะวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
Hmm. I don't know. Maybe it's just the way we are. I'll stick you in my prayers. A fine dark soul to you.